สวัสดีค่ะ fapim channel ค่ะ วันนี้พิมอยู่ที่โลตัสรามอินทรา 109 นะคะ วันนี้พิมมาชิมปิ้งย่างหม่าล่านะคะ นี่เลยค่ะ น่าทานทุกอย่างเลย ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะชิมแวะทานได้นะคะ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ fapim channel ค่ะ สาววาปีปทุมมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า สวัสดีทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ มาค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เอาใจคนมักกินปิ้งย่างจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ปิ้งย่างหม่าล่าจ้ะพี่น้องจ๋า กะมีหลายอย่างอยู่นะคะ แต่พิมพ์ก็จำบ่ได้หมดว่าแม่นอีหยังแหน่ ผักจะมีเป็นผักสลัดอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ มามาจ้ะพี่น้องจ๋า ลองอันแรกเลย สิ่งที่พิมพ์มักกินก็คือเนื้องัวจ้ะ เนื้อโคขุน แซ่บค่ะพี่น้อง เข้าท่าอยู่ค่ะ ผ่าน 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 พิมพ์จิ้มมาฮ้อนๆเลยค่ะ ปิ้งย่างหม่าล่า มีทั้งไม้ละ 10 ไม้ 15 นะคะ ค่ะ เป็นเนื้อไม้ละ 20 บาท แต่ว่าก็เป็นเนื้อโคขุนค่ะ แซ่บแซ่บ หอม หอมคักค่ะ แซ่บ มันน่าจะไม้ละ 10 บาท มีหลายอย่างให้เลือกเลยค่ะ ร้านที่พิมพ์ซื้อเนี่ย อยู่โลตัสรามอินทรา 109 เด้อค่ะเด้อ ถนนพระยาสุเรนเด้อค่ะเด้อ คนขายก็น่าฮักจ้ะ คนขายสวยๆ น้องเพิ่นใจดี โลตัสรามอินทรา 109 จ้ะ ถนนพระยาสุเรนทร์ เพิ่นเป็นช็อปขายอยู่ข้างนอกโลตัสนะคะ ข้างหน้าโลตัส ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะแวะชิมเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้แฮม แฮมย่าง มีทั้งเผ็ดน้อย เผ็ดปานกลาง แล้วก็เผ็ดมากจ้ะ อันนี้พิมเอาเผ็ดมาก อันนี้สามชั้นจ้ะพี่น้อง สามชั้นย่าง ได้ฟีล ได้ฟีลจ้ะ ได้อารมณ์ขนาดเลย ถูกใจ คนขายก็น่าฮัก น่าฮักจ้ะ เลิศค่ะ เลิศ อันนี้ เบคอนพันไส้กรอกจ้ะ หรือไส้กรอกพันเบคอน แซ่บ เห็ด เหี่ยหมดแล้วค่ะ เห็ดออรินจิ แซ่บคือกันเนาะค่ะ ย่างเห็ดซื่อๆ ก็ได้ กรุบๆ ดี กระเจี๊ยบเขียวพี่น้องจ้ะ กระเจี๊ยบเขียวย่างซื่อๆก็แซ่บมัน ผ่านผ่านผ่านค่ะ เผ็ดได้ใจพร้อม เนื้อโคขุนจ้ะพี่น้อง เนี่ย เนาะ ว่าแม่นสิบ่เผ็ด คือเริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้ ได้ใจค่ะคุณพี่น้องค่ะ เลิศค่ะ เลิศ เลิศ ไส้กรอกพันแฮม แฮมพันไส้กรอก <laughs> เลิศค่ะ ป๊าด มันแม่นสิบ่เผ็ด อันนี้สามชั้นย่างจ้ะ ขอบคุณลุงป้าน้าอา พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อค่ะ อย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งปากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดกับกระเจี๊ยบอีกจักคำเลยค่ะพี่น้องจ๋า ยังอยู่สี่ไม้ ย่อยแล้วกินใหม่ค่ะพี่น้อง มันเผ็ด <laughs> กินไปกินมาเผ็ด แต่ว่าแม่นสิบ่เผ็ด บอกเพิ่นว่าเอาเผ็ดมาก ว่าซั่นว่าเผ็ดที่สุด เขามีสามระดับเนาะค่ะ เผ็ดมาก เผ็ดน้อย แล้วก็เผ็ดปานกลาง พิมก็ย้านแต่บ่เผ็ดเนาะ พิมก็บอกเขาว่า เอาเผ็ดมากเลย พิมขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจ้ะ ฝากไว้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งปากันเด้อค่ะเด้อ fapim channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ